สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ก็วันนี้มาตั้งโต๊ะแถลงข่าวนะครับสำหรับช่อง Crazy Variety TV นะครับผม ก็มาแถลงข่าวงานแถลง E-Sport Meet and Goal นะครับผมดวลเกม PES นะครับ 2019 มือถือนะครับเกมบนมือถือนะกับแอดมินนะครับผม สโลแกนนะครับคุณยิงผมผมยิงคุณดวลกัน1ต่อ1นะฮะ วันนี้มาตั้งโต๊ะแถลงนะครับก็ เอางี้นะครับเดี๋ยวผมประกาศไว้ตรงนี้แล้วกันนะว่า ช่วงประมาณที่ผมจะ live stream ก็ประมาณช่วง1 ทุ่มเนาะของทุกวันเนาะถ้าไม่ผิดไม่พลาดอะไรอาจวันอาทิตย์อาจจะ หยุดนะ ส่วนวันจันทร์ถึงเสาร์อะไรเงี้ยอาจจะเกือบทุกวันแหละอาจจะเกือบทุกวันในช่วงค่ำในช่วง1 ทุ่มเนาะเป็นช่วง prime time นะท่านผู้ชมก็พักผ่อนอะไรเงี้ยอยากมาดวลแข่งกับ ทางแอดมินอย่างเงี้ยจัดทีมมาอะไรเงี้ย ก็ผมลองเล่น ผมลองเล่นแล้วคือมันเล่นบนมือถือมันเล่นตรงไหนก็ได้ไงมันสะดวกสบายแล้วก็มันไม่เหมือน FIFA Online FIFA Online 4อ่ะแม่งสเปคคอมก็ต้องสูงใช่ไหมกว่าจะมาดวลกันโอ้โหต้องมาตั้งโต๊ะตั้งคอมตั้งโน้ตบุ๊กเสียบจอยโอ้ยุ่งยากแต่ PES 2019 เนี่ย เราสามารถที่จะเล่นที่ไหนก็ได้อยู่บนมือถือได้เลยผมก็ฝึกตอนนี้ควบคุมอะไรนะจอยได้จอยแพดได้ดีขึ้นนะจอยแพดของบนหน้าจอมือถือครับ ตอนแรกใช้จอยไม่ work เลยครับใช้จอยไม่ work เลยแม่งมัน delay ส่งไปส่งมามัน delay มากครับวันนี้ก็มาตั้งโต๊ะแถลงก็อาจจะมีแฟลชอะไรนะผมอะไรนะเชิญผู้สื่อข่าวมาแถลงข่าวด้วยนะ <laughs> คือมีแฟลช มีแสงแฟลชของกล้องนะฮะมันแบบว่าถ่ายแชะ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 อย่างนี้นะเยอะไปหน่อยนะ <laughs> นะฮะก็งานแถลง E-Sport Meet and Goal นะฮะด้วยเกม PES 2019 มือถือกับแอดมินนะฮะที่จริงเกม PES นี่เขาเล่นใน e-sport ด้วยนะฮะท่านผู้ชม แต่มันเป็น PC เนาะคือท่านผู้ชม ท่านใดอะที่แบบว่าเฮ้ย เขาเรียกว่ายังไงอะ อยากเล่นฟุตบอลแต่ด้วยศักยภาพด้วยอายุไม่สามารถเล่นได้แต่สิ่งที่จะมาแบบว่า ทดแทนได้ก็คือเกมฟุตบอลนี่แหละผมเล่นมาตลอดนะเกมฟุตบอลเนี่ย ไม่มีเกมไหนที่ผมติดได้นานขนาดนี้นะคือผมเล่นมาตั้งแต่สมัย Winning ใช่ไหมจนมาถึงทุกวันเนี้ยผมเล่นได้นานที่สุดคือเกมอื่นนี่ผมไม่ได้สนใจเลยเกมอะไรนะ เกมอะไรนะที่เขาฮิตกันตอนเนี้ยอะไรวะ ROV หรือว่าเกมอะไรวะ วะ PUBG ใช่ป่ะ PUBG ใช่ป่ะที่ยิงกันอ่ะผมเล่นแป๊บๆหนึ่งผมลองเล่นดูนะ มันก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่สไตล์แนวผมนี่คือ รู้สึกว่าเกมฟุตบอลเป็นเกมที่ผมเล่นได้นานที่สุดอะคือไม่รู้ดิผมเห็นในเกมมันมีหญ้าเขียวๆแล้วมันดูสบายตาแล้วมันเหมือนเรามีอิสระในการวิ่งอะ เหมือนที่ เมื่อก่อนผมเล่นฟุตบอลใช่ไหมมันก็ไม่ได้แบบว่ามาถึงมืออาชีพอะไรเงี้ยก็ตัวนี้แหละเกมฟุตบอลนี่แหละมันเป็นเหมือน เขาเรียกว่าทดแทนในสิ่งที่ขาดหายไปของตัวเองที่อยากเป็นนักฟุตบอลแต่ไปไม่ถึงฝันอะไรอย่างเงี้ยนะ อันเนี้ยมันก็เป็นได้แล้วเกมแล้ว PES เกม PES เขาพัฒนาจนแบบว่าการเคลื่อนไหวของร่างกายอ่ะการ จังหวะ action ต่างๆอ่ะมันสมจริงมากนะผมดูแล้วเฮ้ยมันสนุกแฮะมันสวยงามมันสมจริงมากเลยอ่ะ ผมก็เลยชอบ นอกจาก FIFA Online 4 ผมเล่นไม่ได้เพราะว่าสเปคคอมผมไม่ถึงไง คือโอ้โหไม่ต้องอัพสเปคไล่ขึ้นมาอย่างเงี้ยแพง โอ้ต้องใช้เงินเยอะแต่มือถือเราก็เล่นได้สบายๆนะรู้สึกว่าเดี๋ยวจะมี PES 2020 จะมาละแต่ไม่รู้ว่าสเปคมือถือจะ ของผมจะ เล่นได้หรือเปล่านะแต่ PES 2019 เล่นได้เล่นได้ลื่นอยู่สบายๆเลยมันก็สนุกแล้วมันเล่นออนไลน์ก็ เขาเรียกว่า add เพื่อนเข้ามาได้ก็เดี๋ยวผมลิงก์ ทิ้งอะไรนะ หมายเลขไว้ให้นะหมายเลข add เพื่อนอ่ะมันจะเป็นรหัส เป็น ID เขาเรียกว่า owner ID อ่ะ ID ที่ สำหรับ add เพื่อนเข้ามานะ add เพื่อนเข้ามาที่จะเข้ามาร่วมเล่นเดี๋ยวผมจะ stream แล้วร่วมเล่นกับท่านผู้ชมดวลแข่งกับท่านผู้ชมแบบว่า ทุกวันเนาะทุกวันถ้าว่างนะ ส่วนใหญ่ผมจะประมาณ 1 ทุ่มนะท่านผู้ชมก็กะเกงไว้เลยว่าเฮ้ย แอดมินมันจะ stream หรือเปล่าวะอะไรประมาณนั้น นะ stream หรือเปล่าวะในช่วงเย็น ก็ ช่วงเวลา prime time เวลาประมาณทุ่มหนึ่งนี่แหละ ไม่ขาดไม่เกินนะไม่ขาดไม่เกินถ้าวันนั้นไม่มีฟุตบอลหรือว่าไม่มี อะไรที่แบบว่าติดธุระอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมจะ ประกาศไว้ใน ชุมชนแล้วกันเนาะในเพจชุมชนแล้วกันว่าเฮ้ยวันนี้ไม่ได้เล่นนะวันนี้ stream นะ วันนี้ stream นะประมาณ 1 ทุ่มอะไรเงี้ยก็ใครอยากมาร่วมสนุกนะก็ add เข้ามาก่อน add เข้ามาก็ request match เข้ามาแล้วผมจะไล่เล่นเล่นก็ฝึกปรือฝีมือเนาะฝึกปรือฝีมือผมก็ดูท่านผู้ชมหลายคนก็เก่งนะเก่งที่เล่นนะเก่งหรือว่าตัวผมกากไม่รู้แต่ถ้าผมตัวมีตัวเทพๆนะก็อาจจะสูสีนะอาจจะสูสีนะหรือว่า ตัวที่แบบว่าค่า strength ค่าพลังความแข็งแกร่งอ่ะมันเยอะๆผมจัดตัววิ่งเร็วๆตอนนี้ผมกำลังสร้างทีมอยู่สร้างทีมขึ้นมา จัดตัวที่แข็งแกร่งพยายามไปเล่นไอ้พวกอีเวนต์อะโหมดอีเวนต์อะมันจะได้พวกเทรนเนอร์ได้พวกอะไรนะ นักเตะใหม่ๆมาบ้าง ก็จะมาปรับแล้วก็มาอัพเวลให้มันค่าพลังมันสูงๆหน่อยเนาะ ผมจะเลือกตัวที่ speed อะส่วนใหญ่จะเลือก speed เร็วๆไว้หน่อยนะเอาไว้วิ่ง stunt วิ่งตันวิ่ง tackle ได้เร็วขึ้นอะไรประมาณนั้นนะเดี๋ยวก็มาดูนะว่าเป็นอย่างไรก็ เดี๋ยว ก็ทุกวันนะเกือบทุกวันแหละวันอาทิตย์อาจจะไม่ได้เล่นนะวันอาจจะเป็นช่วงจันทร์ถึงเสาร์อะไรเงี้ยช่วงเวลา1 ทุ่มเนาะ1 ทุ่มนะประมาณ1 ทุ่มอ่ะท่านผู้ชมก็มาดูไว้ว่าเฮ้ย แอดมินมันจะขึ้น stream หรือว่า กด sub ไว้แล้วก็กดกระดิ่งไว้ก็ได้กดกระดิ่งไว้เผื่อแจ้งเตือนอย่างไรอะไรอย่างเงี้ยเผื่อแจ้งเตือนปึ้งขึ้นมาก็ แจ้งเตือนปึ้งขึ้นมาก็เฮ้ยเข้ามาเล่นได้อะไรเงี้ยช่วงนั้นอะไรประมาณนั้นนะก็ เอาไว้ เจอกันนะใน สนามการแข่งขันนะ e-sport นะ PES 2019 นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวผมทิ้งรหัสไว้ข้างล่างนะรหัสไว้ข้างล่างรหัสไว้ข้างล่างให้แอดเข้ามานะ โอเคครับสวัสดีครับ